ทางกฎหมายอิสลามค่ะกำหนดหลักเกณฑ์การดูแลบุคคลไร้ความสามารถอย่างชัดเจนนะคะเพื่อคุ้มครองสิทธิและทรัพย์สินของผู้ที่ไม่สามารถจัดการชีวิตตนเองได้ขั้นตอนทางกฎหมายในการดำเนินการเป็นอย่างไรวันนี้ติดตามได้ใน3นาทีกับอัยการแผ่นดินค่ะ
วันนี้นะครับเราจะมาคุยข้อกฎหมายในเรื่องการตั้งผู้ปกครองของคนไร้ความสามารถ ซึ่งตัวอย่างปัญหาที่เกิดขึ้นสืบเนื่องมาจากสามีเนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเตียง และภรรยาต้องการที่จะนำเงินในบัญชีของสามีไปใช้ในการรักษาและดูแลสามี ซึ่งภรรยาไม่สามารถถอนเงินออกมาจากบัญชีสามีได้ เนื่องจากมีชื่อของสามีอยู่และสามีเป็นผู้ป่วยติดเตียงก็ไม่สามารถไปทำธุรกรรมกับธนาคารได้ ปัญหานี้เมื่อเกิดขึ้นแล้วจะต้องมีคำสั่งศาลเพื่อให้ภรรยานำคำสั่งศาลนี้ไปใช้ในการถอนเงินออกจากบัญชี ซึ่งกฎหมายเราถือว่าสามีนั้นเป็นบุคคลไร้ความสามารถ และจะให้ภรรยาเนี่ยเป็นผู้ปกครองของสามีในการจัดการหรือดำเนินการแทนดังกล่าว ซึ่งบุคคลไร้ความสามารถตามกฎหมายเรามาดูกันว่าเขาคือบุคคลใด ลักษณะของบุคคลไร้ความสามารถนั้น จะมีปัญหาเรื่องสติปัญญากายพิการหรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบเป็นคนวิกลจริตหรือเราเรียกกันง่ายๆว่าเป็นคนบ้านั่นเองหรือ ลักษณะทางร่างกายไม่สามารถที่จะ จัดการนิติกรรมสัญญาหรือเอกสารใดๆที่เกี่ยวข้องกับตนเองได้เมื่อเราทราบความหมาย หรือรู้ว่าบุคคลใดเป็นคนไร้ความสามารถแล้วญาติพี่น้อง ผู้มีส่วนได้เสียหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับบุคคลเหล่านั้นมีสิทธิ์ที่จะยื่นคำร้องต่อศาล เพื่อที่จะตั้ง ให้ตนเป็นผู้ปกครองและใช้อำนาจปกครอง ผู้ไร้ความสามารถดังกล่าว ประโยชน์เพื่ออะไร เพื่อที่จะได้จัดการทำการแทน บุคคลผู้ไร้ความสามารถนั้น ในการทำสัญญานิติกรรมหรือเอกสารใดๆ สำคัญที่สำคัญและที่เกี่ยวข้องตามกฎหมายแล้ว ให้เป็นอำนาจของศาลเยาวชนและครอบครัว มีอำนาจในการที่จะสั่งคำร้องเพื่อตั้งให้บุคคล ใดบุคคลหนึ่งเป็นผู้ปกครองผู้ไร้ความสามารถและนำคำสั่งศาลนั้นไปใช้ดำเนินการแทนผู้ไร้ความสามารถปัญหาที่เกิดขึ้นในทางปฏิบัติมีตัวอย่างใดบ้างที่ เราจะพบเจอ กรณีแรกคือสามีเป็นผู้ป่วยติดเตียงอันนี้ภรรยาซึ่งเป็นผู้มีส่วนได้เสียมีสิทธิ์ยื่นคำร้องต่อศาล ส่วนกรณีที่ได้พบเห็นกันบ่อยๆก็คือทางสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์ เรามีอำนาจหน้าที่ที่จะยื่นคำร้องแต่งตั้งผู้จัดการมรดกให้กับทุกท่าน แล้วทายาท ที่มีสิทธิ์รับมรดกนั้นจะต้องมีหนังสือยินยอมให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งที่มีส่วนได้เสียเป็นผู้จัดการมรดก แต่ปรากฏว่าทายาทนะครับที่จะต้องเซ็นยินยอม กลายเป็นคนวิกลจริตหรือคนบ้านั่นเองหรือเป็นผู้ป่วยติดเตียง เมื่อมาปรึกษาอัยการคุ้มครองสิทธิ์แล้วทางอัยการคุ้มครองสิทธิ์ก็จะแนะนำว่า เดี๋ยวเราจะยื่นคำร้องให้ผู้ป่วยติดเตียงหรือคนวิกลจริตนั้นเป็นผู้ไร้ความสามารถ และตั้งผู้ปกครองดำเนินการแทนโดยผู้ปกครองมีอำนาจในการที่จะ เซ็นหนังสือให้ความยินยอมในการแต่งตั้งผู้จัดการมรดกครับทุกท่านสามารถที่จะโทรมาสอบถาม ทางสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์ในทุกพื้นที่ หรือสายด่วน 1157